สวัสดีครับพ้อกับเซียนคนหมั่นก็ครับ มื้อนี้น้องหยังนี่
นั่นจังไหน
สวัสดีนะจ้า
สวัสดีจ้ะ
เออมื้อนี้เฮ็ดเมนูหยัง
ไข่
ทอดไข่จ้ะบ่โอ้ตีไข่ให้น้องๆเขาเบิ่งนะ เออทอดไข่เว้ย ตุ๊บๆผู้ใดหิวข้าวทอดไข่เด้อครับรอบดึกจ้า
พ่อ
มาจ้า เอ้าน้องต้นหวายสิทอดไข่แล้วมื้อนี้โอ้โห
เอาเทแบบนี้สิ
เทไป ผู้ใดหิวข้าวรอบดึกมาเด้อจ้า อ่ะ
ไข่หิว
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเอง เฮ็ดให้พ่อกับแม่กินเอ้า จับดูจับดู โอ้ลูกข้อยโชว์ฝีมือทอดไข่ครับพี่น้อง ลูกสาวใหญ่ โอ้โหได้การได้การได้การ แจ๋ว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  เอ้า คนไป ซิกดิ แม่กับลูก ไหน เอิ้นพี่น้องมากินนะ ผู้ใดอยาก
พี่น้องมากิน
เออ พี่น้องมากินเด้อ
พี่น้องมากินเด้อ
เออ เห็นบ่ทอดไข่แซ่บๆนี่
ไข่ทอด
ยามดึกๆต้นหวายทอด ต้น
ต้นไม้ปลาทอดอืม
ต้นหวายปรุงเองพร้อม
เก่งค่ะว่า
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไข่เจียว
โอ้โห
ไข่เจียวมากินไข่เจียวน้ำกัน
เออมากินไข่เจียวนำกันครับ นำกันจ้า
มากันกินไข่เจียวน้ำกัน
เออ มา
ต้นหวายใส่ชะอมด้วยเหรอลูก
โอเค
ใช่
มา มากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้ครับ
มากินข้าว ไข่เจียวน้ำกัน
กินข้าวไข่เจียวต้นหวายนำกันเด้อจ้า โอ้โห ทอดเองกินเองจ้าแม่นบ่ โอ้โหลูกสาวข้อยอื้อหือฮ้อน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 เป่านะ เป่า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  เออ แซ่บๆจ้า มามามาพี่น้องมา มื้อนี้ให้ ลูกสาวเข้ากล้องครับพี่น้องครับ บ่มีแนวถ่ายมื้อนี้ <laughs> โอ้ทอดเองกับมือครับ ไข่เจียวไข่เจียวโอ้กล้องเบลอขออภัยเด้อครับเด้อ แซ่บบ่ แซ่บยกโป้ ดู เออแจ๋ว เออมันฮ้อนบ่ลูก <laughs>
แต่มันยังหอมอยู่กันที่ให้ลูกกินเว้ย
เออ โอเคครับผม จั่งมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้นหวายเฮ็ดเมนูหยังต่อไป
โย่
เฮ็ดเมนูอิหยัง
อีนูไก่
ต้มไก่บ่ ต้มไก่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งต้มไก่นำกันครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยอด
จ้า